วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอเค เฮ้ย โอเคโอเคโอเค โอ้โหบ้านไม้ แตกครับแตกครับ โอเค โอ้ยโอ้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  โอ้ เฮ้ยสีเกรว่ะสีเกรมันไปบ้านอื่นแล้วไปบ้านมันบ้างดีกว่า อย่างเงี้ยถึง เออสวย เตียงแตกโอ้โหไปหาเจ้าของบ้านซะหน่อยดีกว่า เอาล่วงไปแล้ว <laughs> เจ้าของบ้านล่วงไปแล้วให้ตายเถอะ เอ้บ้านเหลืองอยู่ไหนวะอ๋อโอเคอยู่นู่นอ๋อโอเคเจ้าของเหลืองอยู่นี่ อ๋อ โอ้ย มันจะไปบ้านกูมันจะไปบ้านกูมันจะไปบ้านกู ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอเค เอา โอเค โอ้ทำไมน้ำเป็นอย่างนี้เนี่ย เอาวิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ยกูฆ่ามึงไม่ได้สักที กูจะลงยังไงไม่ให้เจ็บวะเนี่ย ลงอย่างนี้ โอ้โห มึงโหดจังวะเฮ้ย เฮ้ยมันสู้ในน้ำไม่ได้มันสู้ในน้ำไม่ได้ โอ้โหมึงโหดไปแล้วโอ้ยใครมาสั่งสอนให้มันมาเล่นวะเนี่ย มึงลงไปมึงลงไปเลยมึงลงไปยังไม่ลงอีกยังไม่ลงอีก เอายังไม่ลงอีก ยังไม่ลงโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไม่ อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น ไม่ โอ้ไม่ ไอ้เหี้ยนี่กลัวประสาทไอ้สัตว์ไอ้มันกลัวประสาทยิ่งนัก โอ้ยมึงจะกวนประสาทไปไหน เออตายสักทีโอ้โหก็จะฆ่ามึงได้ โอ้โหต้องใช้เวลา7 ชั่วโคตรในการฆ่ามันไอ้เชี่ยนี่ โอ้ยเชี่ยนี่มัน200 IQ กันไปแล้วว่ะ นี่มัน pro player ในตำนาน <laughs> โอ้โห pro player ในตำนานชัดๆเลยแม่ง กูเล่นกับใครอยู่วะเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เชี่ยมาแล้วมาหากูแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามันยังไงดีเนี่ยโคตรโหดเลยโหดไปแล้วโหดไปแล้วลูกรักโหดไปแล้ว ว้าวโอ้โหขอบคุณที่ช่วยให้บินนะเอาไปแดกนี่แถมให้ โอ้โห โหดไป เอา เอา โอ้โอ้ โอ้อะไรนักหนานี่ บ้านแตกเหอะกูยอมแพ้แล้วมึงพังกูไปเลยมึงเอาบ้านกูไปเลยเชี่ยมึงเอาบ้านกูไปเลยนะ เอออย่างนี้ต้องเล่นธนูกับแม่งแล้วล่ะนะ เฮ้ยมันมาแล้ว นี่ไงนี่ไงธนูไงธนูอ่ะฮะธนูอ่ะสะกดเป็นไหมธนูฮะนี่ไงอ่ะนี่ไงอ่ะธนู อืม โหเอาไงดีวะเนี่ย มาดิมาดิ มามามาโอ้โหมันไม่ล่วง เฮ้ยมึงกินอะไรเป็นอาหารวะเพื่อนฮะ โอ้ยมึงกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย โอ้ยมา ไฟบอลมึงไม่มีอ่ะกระสุนกูหมดแล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าให้มันรู้ว่าเรากระสุนเราหมด ให้มันรู้ โอ้ยกูตายกูตาย กูตายกูตายแน่เลย โอ้ยแม่งวิ่งตามกูมาแน่เลยเอ้ามันล่วงไปแล้วเอ้าโอเค อย่างน้อยก็เป็นโอ้โหเฮียแม่งใกล้บ้านแม่งไปสัตว์ เอาไงดีวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยเฮียนี่มึงจะโกรธไปไหนเนี่ย เอาไงดีวะ เอาไงกับมันดีเนี่ยฮะ เฮ้ยมี Ender Pearl ได้เนี่ย เฮ้ย Ender Pearl เท่านั้น Ender Pearl ช่วยด้วยไปถึงบ้านมาเถอะ